สวัสดีครับมาพบกับป๋าหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ป๋าหนึ่งจะพามาดูรถนะครับตัวนี้จะเป็น Spark 3.0 S นะครับสีบรอนซ์เงิน นะครับ แต่งอะไรบ้างคันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของคอกนะครับพร้อมเพลาลอย นะครับซุปเปอร์5ตันนะครับ ก็จะเป็นคอกแซมเลสนะครับแล้วก็ ใส่เพลาลอยนะครับใส่กระทะผ่านะครับเป็นซุปเปอร์5ตันนะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็น ABS เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ เป็นระบบเบรกเป็น ABS เหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะใส่สายย่อนิดนึงลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับก็ใส่สายย่อหน่อยนะครับเขาเรียกว่าสายย่อในวงการเขาเรียกว่าสายย่อนะครับ คันนี้เราใช้เงิน ดาวเท่าไหร่นะครับใช้เงินดาวอยู่ที่ 36,400 บาทนะครับแล้วผ่อนอยู่ที่ 11,864 บาทนะครับ72 เดือนนะครับก็จะได้แบบนี้เลยนะครับข้อเป็นแซมเลยนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษเรื่องฟิล์มสีเขียวด้วยนะครับลูกค้ายังอายุน้อยนะครับเป็นสายซิ่ง นะครับดูนะครับรถสวยงามมาก นะครับอยากได้คอกเพลาลอยแบบนี้ติดต่อป๋าหนึ่งตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวป๋าหนึ่งจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ยังไงนะครับ ก็น้องออกไปใช้งานได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับป๋าหนึ่งดูแลให้ผู้อุปกรณ์ตกแต่ง ต่างๆเนี่ยเรารับประกันให้1 ปีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ครับขอบคุณครับ